สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ไพ่ทำนายดวงชะตานะ อยากจะให้แต่ละคนแต่ละท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ทำจิตใจให้สบายๆนะคะทำจิตใจให้โล่งๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แล้วก็พยายามจดจ่อพยายามมีสมาธิกับการเปิดไพ่นะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะหลังจากเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยไปแล้ว ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร เราจะมาเปิดไพ่เพื่อทำนายดวงกันค่ะ มากันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยเป็นต้นไปนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่เป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวนะสมัยก็จะขอใช้ไพ่พระพิฆเนศเป็นหลักนะคะแล้วถ้ามีตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมอยากจะถามเพิ่มก็จะขอใช้เป็นไพ่ยิปซีนะคะในช่วงที่สมัยสับไพ่นะคะชาวลัคนาราศีเมษสามารถตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้มั่นตั้งสมาธินะคะเพื่อให้ไพ่ที่เปิดออกมานั้นตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณมากที่สุดนะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกคือเรื่องของการทำงานกันก่อนนะคะขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะเดี๋ยวเราก็จะ กวาดไพ่กันนะ เดี๋ยวจะหยิบเลือกมานะคะทั้งหมด3ใบค่ะ ใบที่1นะคะ ใบที่2ใบที่3หยิบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ใบที่1กันนะคะได้ไพ่ Generosity ค่ะ ใบที่2นะคะได้ไพ่ Divine Support ค่ะ ใบที่3ค่ะได้ไพ่ Joy โอ้โหสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเป็นความหมายที่ดีมากนะในเรื่องของการทำงานนะคะเรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อน Generosity จากหน้าไพ่เป็นลักษณะที่พระพิฆเนศกำลังแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้กับเจ้าหนูนะคะตรงนี้เนี่ยตีความหมายได้หลากหลายด้านหลากหลายประการนะคะสำหรับด้านแรกเลยนะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มทำงานร่วมกับคนหมู่มากไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดหรือสายงานใดก็ตาม อย่าเป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวในเรื่องของความรู้นะคะข้อมูลอะไรใหม่ๆที่คุณรู้มาควรที่จะมีการบอกกล่าวบอกต่อแนะนำคนอื่นไม่ควรที่จะเก็บไว้คนเดียวตามลำพังการที่คุณมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนร่วมงานต่อคนรอบข้างจะส่งผลทำให้คนรอบข้างนั้นรักคุณคุณจะมีมิตรที่ดีคุณจะมีกัลยาณมิตรที่คอยเกื้อกูลส่งเสริมสนับสนุนและ support ชาวลัคนาราศีเมษคะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะผ่านการที่คุณเคยถูกใส่ร้ายป้ายสีผ่านการถูกอิจฉาริษยาผ่านประสบการณ์ต่างๆที่แย่จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเห็นแก่ตัวเพื่อการเอาตัวรอดแต่จริงๆแล้วการที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการเตือนนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระพิฆเนศก็ต้องการจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษเหมือนกันว่าเราไม่ควรที่จะคิดแบบนั้นอย่าคิดว่าการเห็นแก่ตัวเท่ากับการเอาตัวรอดไม่ใช่นะคะต้องแบ่งปันคอยช่วยเหลือถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจะดีกว่านะคะนี่ก็เป็นการบอกถึงลักษณะการทำงาน mindset ของการทำงานให้กับชาวลัคนาราศีเมษส่วนความหมายในอีกด้านหนึ่งนะคะการได้ไพ่ generosity เนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่คุณนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการแล้วคุณมีทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานคุณมีทั้งเพื่อนคุณมีมิตรคุณมีสหายคุณมีเงินเดือนที่โอเคคุณมีความสำเร็จคุณมีชื่อเสียงคุณก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างรอบตัวเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความหมายที่คล้ายกันกับประเด็นที่1เหมือนกันนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีเมษในความหมายของประเด็นที่2มันก็หมายถึงว่าคุณน่ะสำเร็จแล้วในระดับหนึ่ง นะคะแล้วคุณก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาคอยกักไม่ต้องมาห่วงความรู้อะไรเลยอ่ะมันเป็นประมาณนั้นนะคะส่วนประการที่3มันเป็นความหมายที่ฉีกไปอีกด้านหนึ่งเลยนะชาวลัคนาราศีเมษงานใดก็ตามที่ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ทำเพื่อส่วนรวมงานใดก็ตามที่คอยช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นจะมีมุมที่ดีแม้ว่าคนทำธุรกิจกิจการก็ตามนะผลิตภัณฑ์ที่คุณคิดขึ้นมาผลิตภัณฑ์ที่คุณเอามาขายมันเป็นการขายผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นอันนี้จะมีมุมที่ดีมากอย่างเช่นคุณขาย ยา นะคะมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคช่วยทำให้ลูกค้าช่วยทำให้บุคคลทั่วไปเนี่ยหายจากการวิงเวียนศีรษะหายจากการท้องเสียหายจากการป่วยไข้ไม่สบายนี่แหละค่ะคือผลิตภัณฑ์ยาที่คุณขายร้านยาที่คุณเปิดเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์ว่าธุรกิจเหล่านี้ธุรกิจที่คอยช่วยเหลือผู้คนธุรกิจที่คอยแก้ปัญหาให้กับผู้คนจะมีมุมที่ดีเป็นอย่างมากนี่คือความหมายของไพ่ generosity นะคะสมัยก็ตีความหมายให้แบบโดยละเอียดเลยนะเพื่อที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้ปรับเอาความหมายของไพ่ไปใช้ในชีวิตของคุณนะคะส่วนการที่ชาวเมษได้ไพ่ Divine Support นะคะมันเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานคุณลองขอพรอ้อนวอนจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอพรจากพระพิฆเนศก็ได้หรือขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แล้วการที่ได้ไพ่ Divine Support เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว เทศกาลปีใหม่ไทยหรือเทศกาลสงกรานต์มันเป็นจังหวะที่ใครหลาย ๆ คนได้เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นช่วงที่หลาย ๆ คนได้รับพรได้รับ การอวยพรอวยชัยจากพ่อแม่จากคนที่มีอุปการะคุณนะคะจากบุพการีมันจะส่งเสริมค่ะเป็นความสิริมงคลให้กับชีวิตของคุณเป็นอย่างมากการที่ได้ไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายในเชิงบวกทั้งนั้นเลยนะ นอกจากจะได้รับความเป็นสิริมงคลแล้วได้รับการอวยพรอวยชัยแล้วยังมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบอุ้มอุ้มชูอีกเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นชาวเมษแล้วทำคุณงามความดีมาตลอดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มันเป็นประมาณนั้นไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนในเรื่องของการทำงานยังไม่มีงานทำก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยชี้แนะแนวทางคอยหาหนทางให้กับคุณเขาไม่ได้ทิ้งให้คุณเดือดร้อนเพียงคนเดียวตามลำพังนะคะ ความหมายใบที่3ค่ะได้ไพ่ Joy ค่ะเมื่อขึ้นมาในด้านของการทำงานแบบนี้นะคะพระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องการเตือนชาวลัคนาราศีเมษค่ะว่าก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์คุณอาจจะมีความเคร่งเครียดนะต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จต้องทำตามยอดทำตามเป้าทำตามออเดอร์ที่ได้รับคำสั่งมาเพื่อที่จะได้หยุดตามวันเวลาที่คุณร้องขอไปความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือหลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปอิสระแล้วมีความสุขได้ไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับการทำงานมากจนเกินไปปล่อยจอยสนุกสนานกับการทำงานจะดีกว่านะคะอย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามรูปแบบของมันนะรวมไปถึงใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านของความบันเทิงร้านปาร์ตี้สังสรรค์บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเปิดร้านผับเหล้าบาร์ต่างๆก็จะมีความคึกคักครึกครื้นมากขึ้นด้วยนะนี่ก็เป็นความหมายอีกด้านหนึ่งของไพ่จอยนะคะแล้วก็ไม่ใช่จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผับบาร์อย่างเดียวอาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสวนสนุกก็ได้นะ ความบันเทิง การ organize เวทีงานประกวดอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดเลยนะคะชาวเมษจะมีความคึกคักครึกครื้นมากหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นไปเงี้ยงานคุณก็จะดีมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเอาไปปรับใช้เนาะค่อนข้างที่จะกระจ่างนะคะสำหรับความหมายในด้านของการทำงานแก่ชาวลัคนาราศีเมษนะคะสมัยก็ขอไปต่อกันที่ด้านการเงินการทองกันเลยนะคะสำหรับชาวเมษนะคะก็เหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีอะไรติดขัดหรือสงสัยเกี่ยวกับการงานสมัยจะไปที่ด้านการเงินการทองนะคะตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้มั่นทำใจให้นิ่งนะคะแล้วก็ ให้ไพ่ขอให้ไพ่ที่เปิดออกมานั้นตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ได้ไพ่ understanding ค่ะ คุณได้ไพ่ cultivation ค่ะ คุณได้ไพ่ spiritual quest ค่ะ ความหมายของไพ่แต่ละใบนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ บางทีเนี่ยอันนี้ขอแทรกเพิ่มเติมนะคะ เป็นเกร็ดความรู้นะไพ่ understanding เมื่อขึ้นมาในแง่มุมของการงาน ก็อาจจะมีความหมายกันคนละแบบ ในจังหวะที่เขาขึ้นมาในแง่มุมของการเงินนะคะ เราก็จะใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกในการทำนายด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หน้าไพ่ที่คุณได้มาใบแรกคือ understanding ใบที่ 2 คือ cultivation ใบที่ 3 คือ spiritual quest นะคะสมัยขอจับมาคู่กันสักหน่อยเป็น 2 ใบนี้นะคะ เพราะว่าจะหมายถึงความรู้สึกลึกๆ ตัวตนภายในของคุณ ความคิดความสงสัยของคุณนะคะ ความหมายของไพ่ทั้ง2ใบนี้เนี่ย เขาจะบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษบางทีแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ชาวเมษคาดหวังเกี่ยวกับการเงินการทอง สิ่งที่คุณต้องการเกี่ยวกับการเงินการทอง มันอาจ จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและลำบากใจอ่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่มันหนักหน่วงเกินไป ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเป้าหมายทางการเงินที่ใหญ่โตมากก็ได้นะคะ ถ้าสมัยจะยกตัวอย่างเพื่อให้ชาวเมษได้เข้าใจมากขึ้นนะ เช่น ถ้าณเวลานี้เลยคุณมีเงินเดือนอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นบาท แต่คุณตั้งเป้าหมายว่าปีหน้า คุณจะต้องสามารถเพิ่มเงินเดือนให้กับตัวเองเป็น 100,000 บาท มันเป็นอะไรที่เพิ่มมาแบบ 100% เลยอะเพิ่มมาเป็นแบบเท่าตัวเลยอะมันอาจจะเป็นอะไรที่กดดันตัวเองจนเกินไป การได้ไพ่2ใบนี้มาคือเขากำลังจะสื่อสารว่าชาวเมษคุณต้องคุยกับตัวเองนะ คุณต้องคุยกับตัวเองให้เยอะๆ คุณต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้เยอะๆนะคะ คุณอย่าหลอกตัวเอง คุณอย่าทำอะไรที่มันเกินตัว คุณจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ การที่คุณได้ไพ่ spiritual quest เนี่ยมันหมายถึงการคุยกับจิตวิญญาณ การคุยกับตัวตนภายในของคุณให้ดี สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย มันอาจจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า หรือคุณกำลังต้องการสิ่งที่มันไม่มีวันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ไม่ได้หมายความว่าจาก 50,000 ไปเป็น 100,000 ไม่ได้นะ แต่บางทีชาวเมษเนี่ยคาดหวังอะไรที่มันหนักจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าให้เบรกความรู้สึกเหล่านั้นลงมาหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการเงินการทองนะ และคำว่า understanding เนี่ย จริงๆแล้วความหมายของคำว่า understanding มันหมายถึงว่าการที่คุณเห็นอะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณเห็นก็ได้ คุณต้องใช้ใจในการรับรู้และสื่อสารสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนการเตือนค่ะ ชาวเมษอาจจะเห็นคนอื่นที่เขาใช้ของแบรนด์เนม กินหรูอยู่สบาย เขาอาจจะใช้ชีวิตสุขสบาย มันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้ เบื้องหลังคือเขาทำงานหนักมากก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะแค่โพสต์ในช่วงที่เขามีความสุขก็ได้ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความสุขแบบนั้นทุกวันหรอก คุณอย่าไปคิดมากจนเกินไปอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือนการเตือนนะ ความหมายของทั้งสองใบนี้ขึ้นมาคือเขากลัวว่าชาวลัคนาราศีเมษจะหลงระเริงหรือว่าจะเชื่อจากสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่คุณเห็นจากสังคมจากสื่อโซเชียลมีเดียมากจนเกินไปนะคะแล้วไพ่ cultivation นะคะมันเป็นไพ่ที่มีความ relax ผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะความหมายของเขาก็จะให้ความหมายว่า ถ้าดูจากหน้าไพ่นะพระพิฆเนศนั่งเล่นเครื่องดนตรีอย่างผ่อนคลายอย่างสบายใจมีเจ้าหนูยืนฟังอยู่นะคะความหมายของไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นมาในแง่มุมของการเงินคือขอให้คุณพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปอะไรที่คุณมีอะไรที่คุณได้มาณปัจจุบันนี้มันก็ดีอยู่แล้วถ้าคุณจะขวนขวายเพิ่มขวนขวายได้แต่อย่าเกินกำลังอย่าเกินความสามารถของตัวเองอย่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเกิดความเครียดกังวลมากจนเกินไปมันไม่ได้มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามหักห้ามใจในบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ด้วยนะคะมันเป็นเหมือนการเตือนนะแล้วก็ความหมายของไพ่ cultivation พอขึ้นมาในแง่มุมของการเงินเนี่ยมันอาจจะหมายถึงชาวลัคนาราศีเมษยังไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของเงินเงินทองทองเท่าที่ควรนะคะวางแผนการเงินหน่อยกระตือรือร้นในการหาเงินให้มากกว่านี้หน่อยก็จะดีกว่านั่นเองค่ะ สมัยขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะโดยใช้ไพ่ยิปซีนะคะว่าในช่วงนี้ดูเหมือนชาวเมษยังมีความกังวลเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคะขอ ใช้คำถามที่ว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษหลังเทศกาลสงกรานต์หรือว่าหลังปีใหม่ไทยเนี่ยจะมีเกณฑ์ฟื้นตัวหรือว่าฟื้นฟูได้ดีหรือไม่นะคะ ชาวเมษนะคะได้ไพ่ The Star ค่ะ ได้ไพ่10ถ้วยค่ะ ได้ไพ่4ถ้วยค่ะ เปิดไพ่ยิปซีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะความหมายเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษนะคะคุณมีความหวังจริงๆนะคุณมีเป้าหมายนะคะคุณมีเป้าหมายทางการเงินไพ่ที่เปิดออกมาไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีเงินไม่มีทองใช้ไม่ใช่แบบนั้นนะเพียงแต่ว่ามันเป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกนึกคิดของคุณว่าคุณต้องการมากกว่านี้คุณยังไม่พอใจในสถานะที่คุณมีในสถานะที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ได้ไพ่ The Star คือคุณก็ยังต้องการอะไรใหม่ๆนะคะคุณยังต้องการสิ่งใหม่ยังต้องการที่จะหารายได้เพิ่มรายได้เสริมต้องการที่จะหาอาชีพใหม่หรือเปล่าต้องการเปิดโลกใหม่ๆหรือเปล่าการได้ไพ่10ถ้วยคือคุณต้องการเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองซึ่งตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณขาด คุณยังไม่ได้ตามที่คุณต้องการคุณเลยรู้สึกว่าคุณยังไม่มีความสุขจริงๆแล้วการที่เราจะมีความสุขเราเริ่มได้ณวินาทีนี้เลยนะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรวยก่อนถึงมีความสุขได้ไม่จำเป็นนะคะแต่ชาวเมษอาจจะมีความคิดแบบนั้นเราต้องมีเงินเท่านี้ก่อนเราถึงจะมีความสุขตอนนี้ไม่มีความสุขเพราะเรายังมีเงินแค่นี้มันไม่ใช่อ่ะนะคะดังนั้นต้องพยายามปรับที่ mindset ของตัวเองด้วยนะไพ่4ถ้วยขึ้นมาคือคุณมี3ถ้วยแล้วอ่ะแต่คุณต้องการถ้วยที่4เพิ่มอ่ะมันหมายถึงการที่ชาวลัคนาราศีเมษยังไม่ค่อยพอใจ ในสถานะการเงินของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะก็ขอให้คุณพยายามปรับทัศนคติแล้วอยากจะหารายได้เสริมรายได้เพิ่มหาได้นะเพียงแต่ว่าอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ สมัยก็จะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะในการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตานะ ชาวลัคนาราศีเมษได้ไพ่ Energetic Movement ค่ะ ได้ไพ่ Sustenance ค่ะ Concentration ค่ะ เปิดหน้าไพ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความหมายของในเรื่องของความรักเนี่ย จะเป็นลักษณะที่คุณปล่อยจอยได้อะคุณทำตัวสบายๆคุณไม่กดดันคุณไม่เคร่งเครียด นะคะไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตามนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีอิสระในการคิดในการดำเนินชีวิตของตัวคุณมากคุณไม่ได้ยึดติดที่ใครคุณปล่อยคุณเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะ energetic movement คุณค่อนข้างที่จะปล่อยจอย enjoy กับความรักมากๆนะคะแล้วก็มีเรื่องของการพักผ่อนมีเรื่องของความน่ายินดีอะไรเข้ามาไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตามนะแม้ว่าคุณเป็นคนโสดก็อาจจะได้รับข่าวดีว่ามีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณหรือถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะส่วนได้ไพ่ concentration มาเนี่ย ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีเมษนะคะว่าแม้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไป ถ้าคุณใส่ใจในรายละเอียดถ้าคุณนึกถึงใจเขาใจเราจะสามารถประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้อย่างยืดยาวนะคะนี่คือความหมายของหน้าไพ่ทั้งหมดนะสมัยจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดูจากความหมายหน้าไพ่มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นความหมายในเชิงบวกอยู่แล้วชาวเมษ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาติดขัดหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักคู่รักคุณเอาอยู่อะนะสถานการณ์ของหน้าไพ่คือคุณเอาอยู่นะคะคุณสามารถจัดการได้คุยได้เคลียร์ได้ไม่ได้มีปัญหาลุกลามใหญ่โตอะไรนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะสมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองนะคะ อยากจะให้สมัยปรับปรุงแก้ไขในด้านใดเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้กล่าวแนะนำติชมกันได้เรายินดีรับฟังความคิดความเห็นของคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ